วิธีทำของเขานะฮะฟังดีๆนะฮะนำเป็ดนะครับมาล้างให้สะอาดครับแล้วก็เอาลงหม้อใส่เครื่องนะครับก็มีป่อยกักมีดอกจันมีผงพะโล้มีข่ามีน้ำตาลมีเกลือนะครับต้มไปพอน้ำเดือดนะครับ ช้อนฟองทิ้งครับต้มไปเรื่อยๆครับสักประมาณ20
อืม
นาทีฮะจากนั้นก็กลับเป็ดครับแล้วก็ใส่ซีอิ๊วเพิ่มครับต่อด้วยต้มไปอีก45 นาทีครับ
โอ้โห
พอขาเป็ดนะครับมันเริ่มแตกแป้งอย่างนี้นะฮะหนังเป็ดเริ่มพองฟูนี่ถือว่าเป็นใช้ได้แล้วครับ
อ๋อ
จากนั้นเนี่ยก็เอาเป็ดพะโล้เนี่ยขึ้นมาพักไว้ครับแล้วก็ราดด้วยน้ำมันเป็ดครับ
โอ้โห
ทีนี้เวลาเสิร์ฟครับก็จะสับเป็ดปักๆเลยนะฮะแล้วก็รองด้วยผักกวางตุ้งครับราดด้วยน้ำเป็ดพะโล้นะฮะแล้วก็กินกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านเลยครับ
ครับ
เคล็ดลับร้านนี้นะฮะ เขาจะใช้เป็ดเชอรี่ลูกผสมนะฮะเพราะเขาบอกว่าเนื้อเนี่ยมันจะนุ่มมาก
อ๋อ ครับ
อายุเป็ดที่ใช้เนี่ยจะต้องไม่เกิน100 วันครับและตอนนำเป็ดขึ้นมาพักไว้เนี่ยนะฮะต้องใช้น้ำมันเป็ดราดครับเพราะจะทำให้เป็ดเนี่ยสีสวยแล้วก็ไม่ดำนี่อันนี้สำคัญนะครับน้ำจิ้มของเขานะฮะจะมีพริกมีขิงแก่มีเต้าเจี้ยวและความเปรี้ยวของน้ำจิ้มเขาเนี่ยต้องมาจากมะนาวเท่านั้นเพราะมันจะหอมและเปรี้ยวและอร่อยมาก
อ๋อ